ต่อไปนะครับ หัวข้อที่แปด ค่าสาธารณูปโภคในงบทดลองเป็นของโรงงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราต้องเข้าใจ ธรรมชาติของชื่อบัญชีด้วยนะครับ ว่าเวลาเราเรียนในเรื่องบัญชีอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องแยกออกระหว่างค่าใช้จ่ายที่อยู่ในโรงงานกับที่อยู่นอกโรงงาน ผมจะแยกอย่างนี้นะครับว่า ค่าสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับ ที่มีอยู่ในงบทดลองเนี่ย เท่ากับ ห้าพัน เนี่ย เขาบอกมาว่าเป็นค่าสาธารณูปโภคเฉยๆก็หมายความว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ในออฟฟิศในสำนักงานเท่านั้นนะครับเพราะว่าไม่มีคำว่าโรงงานก็แปลว่าอยู่ในสำนักงานก็แปลว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงานนั่นเอง แต่เขาบอกบอกเพิ่มเติมมาว่า มันมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้าพัน เนี่ยนะเป็นของโรงงานให้เราจำแนกให้ถูกต้องด้วยเพราะว่าจำเป็นจะต้องแยกค่าใช้จ่ายให้ตรงตามกลุ่มของมันนะครับอันไหนอยู่ในโรงงานก็ให้บันทึกเป็นของโรงงานอันไหนอยู่นอกโรงงานก็บันทึกเป็นของนอกโรงงานเขากำลังจะบอกมาว่า ไอ้ ห้าพัน นั้นแบ่งออกเป็นอย่างนี้ คือในโรงงาน เนี่ยมีอยู่เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อในโรงงานมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกโรงงานเนี่ย ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาเคยลงทั้งหมดเลยอยู่นอกโรงงานทั้งหมดนะครับเราก็ควรจะต้องมาบันทึกเพิ่มลด ค่าใช้จ่ายตัวนี้กันนะครับ เราบอกว่าเราต้องการ เอาค่าสาธารณูปโภคเนี่ยไปเป็นของโรงงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็แปลว่าเราจะต้องลด ค่าสาธารณูปโภคปกติเนี่ยลดลง สรุปนะครับผมบอกว่าผมจะต้องลด ค่าสาธารณูปโภคลง และก็ไปเพิ่ม ค่าสาธารณูปโภคโรงงานเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมให้ความสำคัญ เราจะเพิ่มตัวไหนเราจะลดตัวไหนนี่ที่วงกลมนะครับ เราจะต้องปรับปรุงตรงนี้ เรามาลงชื่อบัญชีกันเลยนะครับเมื่อเราบอกว่าเราต้องการเพิ่ม ค่าสาธารณูปโภคโรงงาน ค่าสาธารณูปโภคโรงงานนั้นเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อต้องการเพิ่มขึ้นก็จะต้องเดบิต ผมจึงเดบิตด้วย ค่าสาธารณูปโภค ต้องมีคำว่าโรงงานด้วยนะครับ ผมต้องการที่จะ เพิ่มมันผมก็เลยเดบิตเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายเวลาต้องการเพิ่มต้องเดบิต ส่วนค่าสาธารณูปโภคเฉยๆเนี่ยผมต้องการลดมันก็คือค่าใช้จ่ายเหมือนกันแต่ผมต้องการลดลง ผมจึงเครดิต คราวนี้เราก็มาคำนวณตัวเลขกันนะครับ การคำนวณตัวเลขเราบอกว่าของโรงงานเนี่ยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเนี่ยมันมีพันนะครับ เราบอกว่าของโรงงานมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน ก็คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นของโรงงานนั่นเองนะครับ เราเพิ่มเป็นของโรงงานแล้วเราก็ลดของที่อยู่นอกโรงงานลง มันก็จะตรงตามความเป็นจริงนะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่เขาให้มา แต่เราก็ห้ามลืมว่า วัสดุโรงงานก็ต้องมีการบันทึกด้วยว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมาปรับปรุงวัสดุโรงงานที่ใช้ไปด้วย คราวนี้ การปรับปรุงวัสดุโรงงานที่ใช้ไปก็ต้องใช้หลักการเดิมก็คือ เอาต้นงวดบวกซื้อเพิ่มและหักด้วยปลายงวดนะครับ ต้นงวดก็ต้องดูที่งบทดลองเดิม เขาบอกมาว่ามีวัสดุโรงงานต้นงวดเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย ซื้อเพิ่มไม่มีนะครับ ที่เหตุที่บอกว่าซื้อเพิ่มไม่มีก็เพราะว่าไม่มีชื่อบัญชีวัสดุโรงงาน อยู่ในงบทดลองนะครับ มีแค่เพียงวัสดุโรงงานที่เป็นของต้นงวดเท่านั้น ดังนั้นก็แปลว่าไม่มีการซื้อเพิ่ม และตอนปลายงวดเนี่ยตรวจนับได้ว่าเหลือเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็นำต้นงวด หักปลายงวดก็จะเหลือเท่ากับที่ใช้ไปนั่นเองนะครับ ต้นงวดนั้นมีเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ เราก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อย ลบกับปลายงวดนะครับ ที่ตรวจนับได้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกันแล้วจะเป็นยอดผลต่างเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ตัวนี้แหละครับคือตัวเลขของการใช้วัสดุโรงงานไปนะครับ เราก็มาบันทึกบัญชีกัน ก็คือการเดบิตด้วยวัสดุ โรงงาน ใช้ไป หนึ่งสองสองศูนย์ และเครดิตด้วยวัสดุ โรงงาน หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ เราก็ปรับปรุงครบแล้วนะครับสำหรับทุกรายการ นะครับ ทั้งหมดก็มีอยู่ด้วยกัน แปด รายการนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราจะทำ กระดาษทำการ สิบ ช่องกันนะครับ กระดาษทำการบริษัทแข็งแรงสองนะครับ ก็เขียนหัวงบก่อนนะครับ บรรทัดแรกก็คือ บริษัทแข็งแรงสองจำกัด กระดาษทำการ สำหรับ ระยะเวลา หนึ่งปี สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม นี่คือหัวงบนะครับ ต่อไปเราก็นำข้อมูลจากงบทดลองที่โจทย์ให้มา มาใส่ในงบทดลองของกระดาษทำการ สิบ ช่องนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือเงินสด เก้าหมื่นสี่พัน บาทด้านเดบิต ลูกหนี้การค้า สามหมื่นสี่พัน ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ด้านเครดิตนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ตั๋วเงินรับ สามหมื่น สินค้าสำเร็จรูปต้นงวด หนึ่งหมื่นเก้าพัน งานระหว่างผลิตต้นงวด สองหมื่นห้าพัน วัตถุดิบต้นงวด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย วัสดุโรงงานต้นงวด หนึ่งพันสี่ร้อย ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้า หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องจักร หนึ่งแสน ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องจักร ด้านเครดิตนะครับ สามหมื่น เครื่องใช้สำนักงาน ห้าหมื่น เจ้าหนี้การค้าหมดหนี้สินแล้วนะครับ เครดิตนะครับ สองหมื่น